อย่างตอนนี้นะคะมันเป็นรอย อะไรนะหอยทากอะค่ะเขากินมันไม่ได้แบบเป็นโรคหรือว่าเป็นราอะไรนะแต่ว่ามันเป็นรอยที่หอยเขากัดกินอะเพราะว่าในแปลงมันมีหอยนะก็เดี๋ยวเอาไว้สำหรับเรื่องหอยทากนะคะเดี๋ยวจะอาจจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งที่บอกว่า เรากำจัดหอยทากในแปลงที่เราเลี้ยงตอยังไงนะคะอันนี้เป็นตอรุ่นแรกๆเลยที่เราเพิ่งทำตอขึ้นมาแล้วมันก็มีปัญหาหอยทากนะคะที่มันมากัดกินผลผลิตของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรากราฟเราจะตัดเอาแค่ตรงนี้เอาส่วนที่เขาโดนหอยกินเนี่ยออกไปอยู่แล้ว สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ไม้กราฟ เขาหัวเขาเสียเป็นโรคไปนะคะ ก็อันนี้เป็นหน่อที่เด็ดมาจากต้นที่เขาเสียไปนะคะ ก็ด้วยความที่หน่อเขาเล็กมากเราก็จะเอามากราฟนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปล่อรากคิดว่า โอกาสรอดน่าจะน้อยเพราะว่าหน่อเขาเล็กมากอาจจะแห้งไปก่อนได้ค่ะ อันนี้ก็จะมากราฟให้ดูนะคะเป็นการกราฟกับ ตอสามเหลี่ยมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูตอสามเหลี่ยมก่อน อันนี้ก็เป็นตอที่เคยกราฟไปแล้วนะคะแต่ไม่ติดก็จะมากราฟใหม่ตอนนี้นะคะมันเป็นรอย อะไรนะหอยทากอะค่ะเขากินมันไม่ได้แบบเป็นโรคหรือว่าเป็นราอะไรนะแต่ว่ามันเป็นรอยที่หอยเขากัดกินอะเพราะว่าในแปลงมันมีหอยนะก็เดี๋ยวเอาไว้สำหรับเรื่องหอยทากนะคะเดี๋ยวจะอาจจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งที่บอกว่า เรากำจัดหอยทากในแปลงที่เราเลี้ยงตอยังไงนะคะอันนี้เป็นตอรุ่นแรกๆเลยที่เราเพิ่งทำตอขึ้นมาแล้วมันก็มีปัญหาหอยทากนะคะที่มันมากัดกินผลผลิตของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรากราฟเราจะตัด เอาแค่ตรงนี้เอาส่วนที่เขาโดนหอยกินเนี่ยออกไปอยู่แล้ว แล้วก็ที่เรากราฟ เรากราฟเอาไว้เป็นทำพันธุ์ที่สวนเราเองนะคะก็เลยไอตอแบบเนี้ยก็เลยเอามาใช้งานได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็ตัดยอดตรงที่รอยหนอนทิ้งอยู่ดีนะคะไม่ใช่รอยหนอนรอยหอย <laughs> รอยหอยกัดกินนะคะ โอเค ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เหมือน มีเป็นคำถามฝากมาค่ะว่าเราจะมีการมีวิธีดูตอยังไงที่ไม่ให้ตอเนี่ยมันแก่เกินไปเพราะว่าตอแก่เกินไปมันก็จะกราฟไม่ค่อยติดเพราะว่าแกนตรงกลางเขาแข็งแล้วนะคะก็วิธีการก็คือให้บีบตรง ช่วงบนของตออย่างเงี้ยบีบดูค่ะถ้าเกิด มันแข็งมากก็คือบีบไม่เข้าเลยอย่างเงี้ยก็คือตอแก่ค่ะแต่ถ้าเกิดบีบแล้วนิ่มจนเกินไปก็คือตออ่อนค่ะไม่เหมาะสำหรับนำมากราฟนะคะ นี่ค่ะ อย่างตอนี้ ก็เป็นตออ่อนนะคะ ดู บางแล้วก็คือบีบนิดเดียว นิ่มมากอย่างเงี้ย เป็นตออ่อนนะคะ ก็ไม่ควรเอามากราฟนะคะ ตอที่พอดี ตอที่สำหรับกราฟพอดีก็คือตอที่ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ
อย่างหนึ่งคือปาดแล้วมันแข็ง
ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเอามีดปาดไปแล้วไปติดค้างอยู่กลางตออย่างเงี้ย ก็คือตอแก่แล้วค่ะ ก็ไม่ควรเอามากราฟเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกราฟนี้ก็เป็นหน่อที่จะกราฟนะคะ ก็จะตัดเล็บก่อน ตัดหนาม คือบางคนเขาก็ไม่ตัดก็ได้นะ ก็แล้วแต่วิธีการ แต่ของเรานี่ตัดเพราะว่า ข้อดีอย่างหนึ่งคือที่เราตัดหนาม เพราะว่าเวลาเราติดเทปใสนะคะ มันจะติดง่าย มันจะไม่ลื่นไปลื่นมา เพราะว่าหนามมันไม่ดันเทป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรากราฟไปแล้วยอดเขาเดินนะคะ เราก็จะรู้ได้เลย คือยอดมันก็จะเป็นหนามใหม่ จะดูง่ายเลยค่ะ ตัดนี่ก็ใช้กรรไกรตัดเล็บคมๆ แล้วก็ ระวังตาด้วยนะคะ บางทีหนามเล็กๆเนี่ยกระเด็นเข้าตา
คือก็ไม่ต้องตัดติด ตุ่มหนามเกินเอาแบบ พอดี
หน่อค่อนข้างเล็กมาก แล้วแบบหน่อสวยด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เสียดาย คือแม่เขาเสียไปละ ดีที่ยังเหลือหน่อ <laughs> เหลือหน่อให้อยู่หลายหน่ออยู่อะ ถ้าเห็นช้ากว่านี้หน่อก็คงหมดอะ คงไม่เหลืออะไรไว้ให้เลยอะ แล้วก็มาเริ่มกราฟกันค่ะ มีดนะคะก็ฉีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ เพราะว่า บางทีมีดมันใช้มาหลายต้นเนาะ ทำมาหลายอย่าง เดี๋ยวกราฟไปแล้วเขาติดเชื้อทีนี้ก็เน่าเลย เสียเลย มีดจะใช้มีดอะไรก็ได้นะคะ จะใช้เป็นบางคนเขาก็ชอบใช้คัตเตอร์ เพราะเขาบอกว่ามันคมดี แต่ของเรา ชอบเป็นมีดมากกว่า เพราะว่ามีดนี้เราคอยลับอยู่ตลอด คัตเตอร์บางที ใบมันก็อ่อนหรือว่าแบบใช้ทีก็ทิ้งเลยอะค่ะ คัตเตอร์ เพราะว่าใช้แล้วมันขึ้นสนิมไง คัตเตอร์มันเปลืองเราแบบงกไง <laughs> เราก็เลยแบบใช้มีดดีกว่า ใช้มีดคอยล้างคอยลับอย่างเงี้ย ใช้ได้นานอันเดียวคุ้ม เสียสละมีดทำครัวมาสักอันนึง แยกมาเลยไว้ใช้กับต้นไม้เนี่ยคุ้ม ใช้คัตเตอร์เนี่ยเปลี่ยนบ่อยซื้อบ่อย โอเค
อันนี้มันจะเห็นมันอยู่ มันอ่อน
แล้วก็กราฟไป
จะเว้นให้ตรง ท่อมัน ตรง เป็นแบบแหลมท่อกลาง
พูดดังๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ก็พูดดัง
หลังจากกราฟเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไว้ในที่ร่มนะ อย่าเพิ่งให้โดนน้ำ ที่ร่มลมโกก ไม่ใช่ที่ร่มแบบโอ้ยอับชื้นนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีแผลไง ถ้าเราไว้ในที่อับชื้นเนี่ย ก็ขึ้นราเน่าได้เหมือนกัน เอาไว้ที่ร่มลมโกกสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยแกะเงี้ยวางลืมๆไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยมาแกะ เอาตอนนี้ดีกว่าเนี่ย ตอหอยจุ๊บเนี่ย <laughs> ให้ดูว่าตอหอยจุ๊บก็ใช้ได้ เพราะว่าเราปาดทิ้งอยู่ดี สำหรับ
ไม่ถึงเนี่ย
ตออะไรที่ ด้านนี้เห็นไหม ด้านนี้มีรอยหอยจุ๊บด้วย ปาดทิ้งออกไปเลย ตออะไรที่นิยมใช้กราฟนะคะ ทำคลิปไว้แล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ก็ตามไปดูกันได้ค่ะ ว่าตออะไร มีตออะไรบ้างใช้กราฟได้ ตออะไรส่งดี ตออะไรส่งเร็ว ไหนส่งช้า ก็เป็นคลิปละค่ะ ไปดูกันได้ค่ะ ถ้าปาดไม่ตรงก็ปาดใหม่ แล้วก็สำหรับตอสามเหลี่ยมนะคะ ของที่สวนเราก็มี แบ่งเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีเป็นช่วงๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทำพันธุ์ไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ส่วนมากจะทำใช้เองมากกว่า เพราะว่าเรากำลังทำจำนวน แม่พันธุ์อยู่นะคะ แต่ว่าก็มีแบ่งเหมือนกัน ก็ยังไงลอง ทักมาสอบถามได้ค่ะ ตอบูก็มีนะคะ มีตอบู ตอสามเหลี่ยม ลิเทโล เซนโนซิลิอุส มีค่ะ เสร็จ2ต้น อันนี้ก็โดนหอยจุ๊บเหมือนกันนะคะ
แต่มันส่งได้อยู่
แต่มันส่งได้มันไม่โดนแกนก็โอเค เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตอตำหนิแบบนี้นะ เราเก็บเอาไว้ใช้เองค่ะ ไว้ทำแม่พันธุ์เก็บไว้ในสวนเอง เราไม่ได้ปล่อยขายออกไปนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นของลูกค้าเนี่ย เราจะเลือกตอดีๆให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็โดน หอยจุ๊บ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ว่า วิธีกำจัดหอย ตอนนี้แปลงตอเราไม่มีหอยแล้วนะ อันนี้มันเป็นตอรุ่นเก่ารุ่นแรกๆเลยที่เราทำพันธุ์แล้วก็ มาเจอปัญหาหอย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีละ เรา มีวิธีกำจัดพอดีไปเจอ ตัวหนึ่งมากำจัดหอยได้ดีมาก ก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปถัดๆไปค่ะ เดี๋ยวก็จะมาแชร์กัน หรือว่าใครมีวิธีกำจัดหอยนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ มาแชร์กันได้ เดี๋ยวอันนี้เป็นกราฟให้ดูตอนสุดท้ายแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีกราฟยิมโนนะคะ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆก็ใช้วิธีกราฟเหมือนกันเลยค่ะ ที่เป็นแคคตัสนะคะ ถ้าเกิดเป็นยูโฟเบีย จะกราฟกับตอสามเหลี่ยมไม่ได้นะคะ ก็จะต้องเป็นตอที่เป็นยูโฟเบียเหมือนกันถึงจะกราฟ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพวกแคคตัสค่ะ ก็จะมากราฟกับตอสามเหลี่ยมด้วยวิธีแบบนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้อะค่ะ ก็ลองไปกราฟกันดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงแคคตัสค่ะ สวัสดีค่ะ